同学们好，我是何老师。今天我们继续学习第10课的内容。我们吃午饭。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาในบทที่ 10 กันนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมเอ่ย แล้วทุกคนจำคำศัพท์ได้ไหมคะ อันก่อนอื่นเราซือจะทบทวนคำศัพท์ให้อีกครั้งนะคะ我们去看吧。生词คำศัพท์ 吃กิน 饭อาหาร 午饭อาหารกลางวัน 早饭อาหารเช้า 晚饭อาหารค่ำ 面条ก๋วยเตี๋ยว 饺子เกี๊ยว 米饭ข้าวสวย 我们来看句子หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์กันไปแล้ว เราลองนำคำศัพท์มาเรียบเรียงเป็นประโยคดูนะคะ เช่น 小华吃早饭แปลว่า เสี่ยวหวา กินข้าวเช้า 小华吃午饭แปลว่า เสี่ยวหวา กินอาหารกลางวัน 小华吃晚饭แปลว่าเสี่ยวหวา กิน อาหารค่ำ然后我们来看课文นักเรียนคะ เรามาดูเนื้อหาในบทเรียนกันต่อนะคะ โดยการนำประโยคที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่ มาเรียบเรียงเป็นบทความสั้นๆนะคะ中午我们吃午饭。我吃面条。小红和小翔吃米饭。老师吃饺子。ตอนกลางวัน พวกเรากินอาหารกลางวันด้วยกัน ฉันกินก๋วยเตี๋ยว เสี่ยวหงกับเสี่ยวเฉียงกินข้าวสวย ส่วนคุณครูกินเกี๊ยว最后，我们来玩游戏吧。你能说出下面餐具的名称吗？请给它们涂上你喜欢的颜色。สุดท้ายนี้เรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันค่ะ นักเรียนสามารถพูดออกเสียงคำศัพท์ที่เห็นในรูปภาพนี้ได้ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะทุกคน หลังจากนั้นนักเรียนลองคัดคำศัพท์เหล่านี้พร้อมกับวาดภาพระบายสีประกอบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ同学们别忘复习。再见。